สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ มาชมพระเครื่องของจังหวัดบุรีรัมย์อีกเช่นเคยนะครับ เป็นพระย่อยๆนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็น พระเครื่องที่ ราคาย่อยแต่ว่าไม่ด้อยพุทธคุณนะครับ ถือว่า บางคนบางท่านนี่อาจจะเห็นบ่อยนะครับ ตามสนามพระ เรียกได้ว่าเก็บพระประเภทนี้ไว้เนี่ยไม่มีแพ้นะครับผม ว่าทางช่องของเรานั้น จะเก็บพระตามสภาพตาม ความเป็นจริงนะครับไม่โดยที่ไม่ได้อิงกระแส อิง ราคา การปั่นนะครับผม วันนี้ได้สมเด็จหลวงปู่สวงนะครับ ปลุกเสกนะครับเป็นสมเด็จ หลวงพ่อเที่ยงวัดพระพุทธบาทเขากระโดงรุ่นแรกนะฮะ ที่หลวงปู่สวงวัดไพพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษปลุกเสกนะครับ ด้านหลังเป็นหน้าหันข้างของหลวงพ่อเที่ยงนะครับ รุ่นนี้ออกปี 2538 นะครับ เป็นการปลุกเสกในคราวครั้งที่ ฤกษ์ หมุนเวียนมาบรรจบเป็นฤกษ์สุริยคราสนะฮะพระอาทิตย์ทรงกรด นะ ก็เป็นสมเด็จฝังพลอยนะครับ สมเด็จฝังพลอย ด้านหลังก็เป็นหน้าของหลวงพ่อเที่ยง ถือว่าปัจจุบันนี้ก็ เริ่มหายากแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย จะเจอหมุนเวียนในสนามเยอะมากนะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยที่จะมีหมุนเวียนนะครับสำหรับสมเด็จรุ่นนี้ ถือว่าถ้าเจอหลักร้อยก็เช่าได้นะฮะในสนามเนี่ย เป็นสมเด็จ ของหลวงพ่อเที่ยงนะครับ แต่ว่าหลวงปู่สวงท่านร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผม ก็สำหรับ ราคาปัจจุบันก็เล่นกันหลักร้อยนะฮะนี่ผมเช่ามาองค์ละ100 บาท เป็นพระเบาเป็นพระ ดีพิธีดีนะครับ แล้วก็เกจิคณาจารย์ปลุกเสกที่ เรียกได้ว่า หลวงปู่สวงเนี่ยท่านไม่ได้เสกพระเครื่องให้ใครมักง่ายนะฮะเพราะว่า ท่านเนี่ยมักจะ อยู่ตามอาสมตามทุ่งนานะฮะ ท่านจะมา เสกพระโดย เป็นทางการเนี่ยน้อยนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือ พระรุ่นนี้แหละครับที่วัดพระพุทธบาทเขากระโดงปี 2538 นี่ก็ เป็นพระเครื่องที่หลวงปู่สวง ปลุกเสกนะฮะ นี่ก็เจอก็เช่าเข้าลังไว้เรื่อยๆนะครับผม นะ ท่านใดจะเก็บตามก็เก็บได้นะครับ เพราะว่า ราคายังไม่แรงนะครับ นะ ก็เหมือนเช่นหลายๆหลวงพ่อนะครับ ที่ผมเริ่มเก็บเริ่มสะสม จากหลักร้อยทุกวันนี้ก็เล่นกันหลักพันหลักหมื่นไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะฮะ นี่สำหรับสมเด็จหลวงพ่อเที่ยงรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ อนาคตเนี่ยท่านลองดูได้เลยนะครับว่า จากวันนี้หลักร้อยนี่อนาคตอีกไม่เกิน10 ปีนะฮะ น่าจะขยับถึงหลักพันก็เป็นไปได้นะไม่มีใครอย่างรู้อนาคตนะ แต่ก็เป็นพระดีที่น่าเก็บนะครับผม รายการต่อมานะครับก็คือ รูปหล่อรุ่นแรกนะฮะอันนี้องค์ใหม่นะฮะ ก็เป็นพระดีปีลึกนะครับเป็น รูปหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อสุรินทร์ วิสุทธสีโลวัด เมืองดูนะฮะสแกโพรงถือว่า ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีเก๊ไม่มีเลียนแบบนะครับเป็นพระดีปีลึกที่น่าเก็บมากนะครับ มีการจัดสร้างในปี 2512 นะครับพร้อมกับเหรียญรุ่นแรกนะครับผม แล้วก็จะมีการแต่งตะไบนะฮะส่วนวรรณะของ เนื้อนั้นก็จะเป็น เนื้อสำริดนะครับสำริดเนี่ยอาจจะออก ทองแดงหรือจะเป็นสำริดทองเหลืองส่วนมากจะเจอสองเนื้อนี้นะครับ เนี่ยแต่ความหายากนี่หายากพอๆกันนะครับสำหรับ สำริดทองแดงกับสำริดทองเหลืองนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าตัวหนังสือติดชัดนะครับนี่สำหรับคำว่าหลวงพ่อสุรินทร์ ปกตินี่ตัวหนังสือจะไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่หายากเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนนี้เล่นกันองค์ละ 2,000 กว่าบาทนะครับปัจจุบันนี้ก็เหลือหลักร้อยปลายถึงหลักพันต้นนะครับผม หลักร้อยปลายถึงหลักพันต้นหลวงพ่อสุรินทร์นี่ ว่ากันว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขนะฮะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เม่าสังเกตดูได้จาก ตะกรุดหลวงปู่สุรินทร์นะครับจะมีลักษณะการทำการถักเชือกนี่ คล้ายกับตะกรุดมหารูดหลวงปู่สุขนะครับผมแล้วก็เนื้อในส่วนของเนื้อผง ที่เป็นผง ปูนขาวนะครับ นี่ บางชิ้นนี่ก็จะมี หลวงปู่เม่าแล้วก็หลวงปู่สุรินทร์นี่ มาคู่กันในแผงพิมพ์ปูน ของท่านนะฮะ ถือว่าท่านก็เล่าเรียนวิชามาจากสายหลวงปู่เม่าหลวง ปู่สุขนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ถือว่าเกจิคณาจารย์ จังหวัดบุรีรัมย์เราก็ มีดีหลายท่านนะครับผมองค์ หนึ่งในนั้นก็ต้องมีหลวงพ่อสุรินทร์นะครับเป็นเกจิที่ เรียกได้ว่า มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นเนี่ยสังเกตดูนะครับในรูปของการพุทธาภิเษกนี่จะมีหลวงปู่ สุรินทร์หลวงปู่ฤทธิ์หลวงปู่มั่งวัดบ้านตาแพ้วหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ คู่กัน อยู่หลายๆวาระหลายๆงานนะฮะ ในส่วนของวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุรินทร์นั้นก็เล่นหากัน ทรงตัวนะครับยังถือว่ายังไม่แรงนะครับวัตถุมงคลของท่านนี่ก็ถือว่ายังน่าเก็บน่าสะสม อยู่นะครับผมสำหรับของดีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนรายการต่อมานะครับก็คือเหรียญ นี้คือเหรียญในพิธีสมโภช ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์นะฮะเป็นการ สมโภชศาลหลักเมืองที่ บูรณะจากหลังเดิมเป็นปราสาทลักษณะนี้นะครับเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมปี 2553 เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงิน อันนี้ก็เช่ามาที่หลักร้อยกลางๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินที่สวยนะครับ เดี๋ยวจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ย จะมีความหนักเท่าไหร่นะครับผม หนัก 12.2 กรัมนะครับหนัก 12.2 กรัมเกือบบาทนะครับผม เหรียญหลักเมือง น่าจะเป็นหลักเมืองรุ่น 3นะครับผมรุ่นแรกนี่เป็นพระพุทธมหากรุณาธิคุณ รุ่น2เป็นเสด็จพ่อหลักเมืองรุ่น3ก็เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเสาล้มนะฮะ เสาล้ม เป็น เหรียญที่สวยงามแล้วก็ทรงคุณค่าอีกเหรียญหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะเหรียญนี้ผมเช่ามาในราคา หลักร้อยกลางๆนะครับผม เรามาดูรายการต่อมานะฮะรายการต่อมานี่ก็คือ เป็นพระพิมพ์ต่างๆที่ฝัง เอาไว้อยู่ที่วัดอินทร์วิหารนะฮะ แต่ว่าพระพิมพ์รุ่นนี้เนี่ยโดยมากเนี่ย จะแจกที่วัดโพทองพระครูใหญ่นะฮะเป็น พระชุดที่หลวงปู่ทิพย์ตมนิยโกท่านนำมาแจกนะเป็นพระฝังกรุเอาไว้อยู่ที่วัด อินทร์วิหารนะฮะหรือว่าวัดบางขุนพรหมนะฮะสังเกตดูจะมีคราบกรุคราบอะไรเนี่ย ติดอยู่ที่ องค์พระนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นพระปางลีลานะ อันนี้ก็เป็นพระศิวลี ปัจจุบันก็ไม่ค่อยที่จะมีให้เห็นนะครับเพราะว่า เป็นพระกรุแล้วก็ ในส่วนของราคานั้นก็ยังเล่นหากันเบานะฮะแล้วก็บางทีนี้ก็อาจจะ แทบจะ ไม่มีผู้รู้จักเลยนะฮะสำหรับพระพิมพ์นี้เนี่ย ก็เล่นหากันหลักร้อยนะฮะอันนี้ก็เช่ามาในราคาหลักร้อยต้นๆนะครับผม มาดูรายการต่อมานะฮะก็คือ พระผงของหลวงปู่ผาดวัด บ้านกรวดนะครับเป็น พระผงรุ่นพุทธชยันตีนะฮะองค์ใหญ่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยทำบุญ ซองพระป่านะครับเขาจะ มีพระผงรุ่นนี้ บรรจุซองมานะฮะนี่ปัจจุบันนี้ก็ เล่นหากันที่หลักร้อยต้นๆนะครับผม ถือว่าทำพิมพ์ทำ บล็อกได้มีความคมชัดลึกนะครับนี่หลวงปู่ท่านลอยออกมานี่ เรียกได้ว่า3มิติเลยนะครับนี่ เรียกว่าเป็นพระที่สวยนะครับผมเป็นพระเครื่องที่สวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ก็เช่าหากันที่หลักร้อยต้นๆนะครับผม รายการสุดท้ายนะครับก็คือล็อกเก็ต หลวงพ่อเที่ยงวัดพระพุทธบาทเขากระโดงนะฮะ ก็น่าจะเป็นล็อกเก็ตยุคต้นๆของท่านเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นยุคต้นๆนี่อันนี้เป็นรุ่นแรกนะฮะ ล็อกเก็ตเม็ดแตงโมนี่อันนี้รุ่นแรกนะฮะอันนี้ก็น่าจะรุ่น2นะฮะ ก็นานๆจะ เจอที่หนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับล็อกเก็ตรุ่นนี้ นี่ส่วนล็อกเก็ตรุ่นแรกนี่ถ้าท่านใดมีอยากจะปล่อยเช่าก็ inbox มา ปล่อยเช่าทาง แฟนเพจ Facebook นะฮะพิมพ์ชื่อช่อง YouTube กับช่อง Facebook นี่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ inbox มาปล่อยเช่าบูชานะอันนี้ผมรับเช่า ให้ที่หลักร้อยนะครับหลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางนะตามสภาพความสวยนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเที่ยงวัดพระพุทธบาทเขากระโดงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทาง ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผมโอกาสหน้ามีวัตถุมงคลหรือพระเครื่องของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆ ก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ